นบ มาเช่าบ้านอยู่กับแม่ในบ้านเช่าที่มีราคาถูกมาก บ้านเช่าของเขามีรั้วติดกันกับเพื่อนบ้านอีกหลังหนึ่ง ตอนเช้าของทุกวัน ร่างแบบบางของสาวน้อยคนหนึ่ง จะมายืนรดน้ำต้นไม้อยู่ที่ริมรั้วฟากของเธอ มีบางครั้งที่เธอชำเลืองมองมา พอตาประสานกัน เธอก็ขี้ยิ้มให้อย่างเป็นมิตร ทำให้นบรู้สึกดีต่อเธออย่างบอกไม่ถูก เขาเห็นเธอทุกวัน จนวันไหนถ้าไม่เห็นเธอออกมา วันนั้นทั้งวันนบจะรู้สึกหงุดหงิด ราวกับว่าชีวิตได้ขาดหายบางอย่างไป แต่นบก็ทำได้แค่มอง เพราะว่าอ้อยไม่ใช่สาวโสด แต่เธอมีผัวแล้ว ผัวของอ้อยเป็นชายแก่ขาวพ่อ ออกไปทำงานทุกวัน แต่อ้อยถูกขังไว้ในบริเวณบ้าน เธอไม่เคยออกมาข้างนอกบ้านบ้างเลย เว้นแต่ผัวของเธอจะเป็นคนพาออกมา นบอาจจะสนใจอ้อยน้อยกว่านี้ และคงมีชีวิตที่เป็นสุขมากกว่านี้ด้วย ถ้าเพียงแต่จะไม่มีเสียงหวีดร้องของสาวน้อยผู้น่าสงสาร ดังแว่วมาเข้าหูเป็นประจำตอนค่ำคืน เธอกรีดร้องอย่างเจ็บปวด หลังมีเสียงของหนักกระทบเหนือขนดังพลัก มันดังสลับกันหลายยกในแต่ละครั้ง และทุกครั้งที่ได้ยิน มันทำให้หัวใจของนบสั่นกระตุกตามเสียงอุบาทนั้น
เฮ้อ โดนผัวทุบเอาอีกแล้ว แก่จนจะเข้าโลง แต่อุตริมีเมียเด็ก ท่าทางคงจะหึงเมียเด็กนั่นแหละ
บางครั้งเสียงนั้นดังขึ้นแม้เวลากลางวัน ที่ผัวเธอบังเอิญได้อยู่บ้าน และทุกครั้งที่ได้ยินเสียงร้องของอ้อย แม่ของนบจะบ่นออกมาอย่างเวทนาใจ ขณะที่นบกัดฟันกอดข่มอารมณ์โกรธที่ปะทุขึ้นมา ไอ้สัตว์นรก มึงมันไม่ใช่ลูกผู้ชาย มึงมันเป็นแค่ไอ้แก่ที่ชอบรังแกผู้หญิง เหตุการณ์ทำนองนี้เกิดขึ้นเป็นเวลาแรมปี ซึ่งนบก็ได้แต่แอบมองแอบฟัง ด้วยความเป็นห่วงอ้อยอย่างสุดหัวใจ จนวันหนึ่ง เหมือนชะตากรรมถูกกำหนด อ้อยมายืนร้องเรียกนบอยู่ที่ข้างรั้วบ้าน
พี่คะ พี่คะ มาทางนี้หน่อยค่ะ
เออ มีอะไรให้ช่วยเหรอครับ นบรีบเดินเข้าไปหา ยอมรับว่าอยากพูดคุยกับเธอ อยากพบเจอ อยากรู้ในทุกเรื่องราวของเธอ
พี่ช่วยไปซื้อก๋วยเตี๋ยวร้านตรงข้ามให้หนูหน่อยได้ไหมคะ พี่แซมลืมซื้อของกินมาใส่ตู้เย็นไว้ให้ อ้อยยังไม่ได้กินอะไรตั้งแต่เช้าแล้ว
แม่เจ้าโวย ซื้อของกินมาตุนไว้ให้ จะกินก๋วยเตี๋ยวร้านข้างบ้านก็ยังต้องขอให้คนไปซื้อมาให้ นบรู้สึกไม่พอใจผัวเธอขึ้นมาติดหมัด หึงเมียขาวลูกจนต้องขังเธอไว้เหมือนเป็นนักโทษ วันนั้นนบจึงไปซื้อก๋วยเตี๋ยวให้เธอ สั่งซื้อให้มากเป็นพิเศษ ยื่นก๋วยเตี๋ยวให้เธอปากก็ชวนคุยว่า ประตูรั้วถูกใส่กุญแจไว้แบบนี้มีอะไรให้ช่วยก็บอกมาได้เลยไม่ต้องเกรงใจนะครับ อ้อยมองหน้านบอย่างซาบซึ้งใจ พึมพำขอบคุณเขาแผ่วเบา
ขอบคุณค่ะพี่ พี่ใจดีจัง พี่ชื่ออะไรคะ
พี่ชื่อนบครับ น้องล่ะครับ
หนูชื่ออ้อยค่ะ ยินดีที่ได้รู้จักพี่นะคะ
ท่าทีของอ้อยเหมือนลังเลใจ อยากจะพูดอะไรต่ออีก แต่แล้วเธอก็ยิ้มให้นบอีกครั้ง ก่อนจะขอตัวเดินกลับเข้าบ้านไป รอยยิ้มของอ้อยในสายตาของนบวันนั้น มันช่างเป็นรอยยิ้มที่อ่อนหวานน่ารักที่สุดในโลก หลังจากวันนั้นแล้ว คนทั้งคู่ก็ยืนคุยกันริมรั้วทุกวัน อ้อยเริ่มเล่าเรื่องของตัวเองให้นบฟัง เธอมีพ่อแม่ที่ติดหนี้การพนันก้อนใหญ่ พวกเขาจึงให้เธอมาเป็นเมียของชายแก่ขาวพ่อ ขาใหญ่ของมาเฟียฝั่งไทย ที่พิเศษออกไปก็คือ ผัวของเธอชอบความรุนแรงในทุกรูปแบบ โดยเฉพาะกับตัวเธอเอง เมื่อเกิดอารมณ์หึงหวงหรือเกิดบันดาลโทสะขึ้นมา ก็จะระบายลงบนเรือนร่างอันบอบบางของเธอ อ้อยเล่าให้ฟังด้วยเสียงสะอื้นไห้ พร้อมโชว์ร่องรอยบาดแผลตามร่างกายให้นบดู นบอดสงสารเธอไม่ได้ นึกอยากจะปกป้องเธอไว้ ให้พ้นจากเงื้อมมือของปีศาจหลายอย่างนายแซม
ช่วยอ้อยด้วยค่ะ
ในที่สุด เสียงวิงวอนขอร้องแผ่วเบา ไม่ต่างจากเสียงกระซิบของอ้อย ก็ดังออกมา
ช่วยพาอ้อยหนีออกไปที ไปที่ไหนก็ได้ ขืนอยู่กับพี่แซมต่อ อ้อยต้องตายแน่ๆ
นบใจหายวาบ อันที่จริงเขาก็รู้ดีว่า สักวันหนึ่ง อ้อยจะต้องขอร้องให้เขาช่วย ซึ่งนบเองก็เต็มใจช่วย แต่เขาจะทำอย่างไรดี ในเมื่อตอนนี้ตัวเองยังไม่มีความพร้อม เขายอมรับว่าหลงรักเธอ สงสารเธอ แต่นอกเหนือจากเธอแล้ว เขายังมีแม่ที่ชรามาก มีภาระต้องรับผิดชอบ ที่สำคัญคือต้องมีเงิน แต่นบมีเงินเพียงแค่ทำทุนค้าขายไปวันๆเท่านั้นเอง เมื่อไต่ตองดูปัญหาที่จะตามมา นบจึงยังคงนิ่งอยู่ อ้อยมองสบตานบ ดวงตาฉายชัดถึงความผิดหวัง
พี่ไม่ยอมช่วยอ้อย
ไม่ใช่ไม่ยอมช่วยพี่อยากพาอ้อยหนีไปใจจะขาดแต่ขอเวลาพี่อีกหน่อยตอนนี้พี่ยังไม่พร้อมถ้าจะช่วยอ้อยอย่างน้อยเราต้องมีที่ไป ที่สำคัญเราต้องมีเงินสักก้อนก่อน แต่พี่จะพยายามหาทางช่วยอ้อยอย่างเต็มที่อ้อยต้องเข้าใจพี่ด้วย อธิบายเหตุผลให้เธอฟัง สาวน้อยหน้าหมองลงเธอไม่พูดอะไรอีก หันหลังเดินมุมตาให้หลับลง ในห้องนอนชั้นล่างของตัวเอง โชคร้ายที่ห้องของนบก็ดันมาอยู่ด้านเดียวกับบ้านของอ้อย ส่วนแม่นอนอยู่บนชั้นสอง ราวสามทุ่มกว่าเสียงหวีดร้องของอ้อยก็ดังมาให้ได้ยินอีก คราวนี้ดังยาวนานเป็นชั่วโมง นบนอนพลิกตัวกระสับกระส่ายผุดลุกผุดนั่งอยู่บนเตียง ไอ้เวรมึงมาสู้กับผู้ชายด้วยกันสิโว้ยมึงมาทำผู้หญิงทำไม เมื่อทำอะไรไม่ได้ นบจึงได้แต่คำรามในลำคอ สองมือกำแน่นจนปวด ลุกเดินงุ่นง่านอยู่ในห้อง คอยเงี่ยหูฟังเสียงร้องของเธอ จนในที่สุดก็ได้ยินเสียงสตาร์ทรถ แล้วรถเก๋งของผัวอ้อย ก็แล่นออกจากบ้านไป ในเวลาราวตีหนึ่ง ป่านนี้อ้อยจะเป็นอย่างไร จะบาดเจ็บขนาดไหนกัน เห็นทีจะนอนต่อไม่ไหวเพราะในใจมันรุ่มร้อนไปหมด ขณะกำลังคิดว่าจะเอายังไงดี ก็มีเสียงเรียกของอ้อยดังอยู่ริมรั้วข้างบ้าน นบรีบแง้มผ้าม่านหน้าต่างออกดู เห็นอ้อยมายืนอยู่ตรงนั้นจริงๆ จึงรีบเปิดประตูออกไปหาเธอ ใบหน้าด้านซ้ายของอ้อยแดงเป็นปื้นแก้มข้างนั้นบวมโยขอบตาซ้ายเขียวปัด ริมฝีปากแตกบวมเจอและห่อเลือด ไอ้ระยำเอ้ย นบสะบดออกมาอย่างเหลืออด สภาพบอบช้ำของอ้อยมันเกินกว่าที่นบจะรับได้ ไปเก็บของมาเถอะแล้วข้ามมาบ้านพี่เลยพี่จะพาอ้อยไปแจ้งความแล้วเลิกกับไอ้ผัวคนนี้สักที นบจับแขนเธอมาพลิกดูแขนเล็กๆทั้งสองข้างเต็มไปด้วยรอยฟกช้ำเต็มไปหมด
พี่จะช่วยพาอ้อยหนีไปจริงๆหรอคะ
จริงสิเป็นไงเป็นกันพรุ่งนี้พี่จะพาอ้อยไปแจ้งความแต่เช้า จะไม่ปล่อยให้ใครมาทำร้ายอ้อยได้อีกถ้าเขามาโวยวายพี่ก็จะยอมแอนอกรับผิดชอบอ้อยเอง มีหยาดน้ำตาไหลรินลงอาบใบหน้าบวมช้ำของเธอ
ขอบคุณค่ะพี่ ขอบคุณที่พี่ตัดสินใจได้แล้ว อ้อยก็ตัดสินใจจะหนีจากเขาไปให้ได้ เขาไปตามจับตัวอ้อยกลับมาไม่ได้อีกแล้วล่ะค่ะ
แล้วตอนนี้เขาไปไหนพี่ได้ยินเขาขับรถออกไป
ไม่รู้เหมือนกันค่ะ แต่พี่คะ อ้อยกลัวเขาจะหวนกลับมาทำร้ายอ้อยอีก ขออ้อยเข้าไปหลบอยู่ในบ้านของพี่ก่อนได้ไหมคะ อ้อยจะหนีไปทั้งแบบนี้ ไม่เข้าไปในบ้านอีกแล้ว พี่บอกอนุญาตให้อ้อยที
นบบอกตกลงทันที ไม่คิดอะไรมากอีก อะไรจะเกิดก็ให้มันเกิด ช่วยประคองเธอให้ปีนข้ามรั้วมาจนได้ เป็นอันว่าคืนนั้น นบพาอ้อยเข้ามานอนในบ้าน บนเตียงของนบเอง โดยไม่สนว่าจะถูกแม่ด่าเอา ให้สัญญากับอ้อยว่าจะหาทางช่วยเหลือเธอ ให้หนีไปจากผัวจอมโหดให้ได้ ปลอบใจต่างๆนานา และเมื่ออ้อยร้องไห้จนหลับไป นบก็เอนตัวลงนอนบนพื้นข้างเตียง ครุ่นคิดถึงวันพรุ่งนี้ ถ้าผัวของเธอมาตาม จะพูดกับเขาว่าอย่างไร คงต้องให้ตำรวจเป็นคนจัดการ นบสะดุ้งตื่นจากเสียงดังโวกเวกของแม่ ที่ดังโต้ตอบกับใครบางคน เหลียวมองดูอ้อย ก็พบว่าได้ลุกออกไปแล้ว คงไปเจอกับแม่ข้างนอกเข้า จนเป็นเรื่อง นบเผลอนอนตื่นสายเพราะเมื่อคืนกว่าจะได้หลับก็เกือบสว่าง ลุกไปจะเปิดประตู เพื่อออกไปอธิบายว่าเหตุใด จึงพาอ้อยเข้ามาอยู่ในบ้าน ก็พอดีแม่เปิดประตูเข้ามาเสียก่อน
ตำรวจมาเต็มบ้านโน่น
แม่บุ้ยปากไปทางบ้านอ้อย นบพยักหน้า นึกสมน้ำหน้านายแซม ที่กำลังจะถูกตำรวจจับ ข้อหาทำร้ายร่างกายเมียตัวเอง ก็สมควรแล้วทำเมียเสียขนาดนั้น ตำรวจน่าจะตั้งข้อหาให้หนัก นึกในใจว่าข่าวนี้อ้อยเอาจริง เธอคงโทรศัพท์ไปแจ้งความกับตำรวจเอง โดยไม่ต้องรอให้นบพาไป
อ้าว ทำไมแกรู้ล่ะ
แม่ถาม พลางทำหน้าสงสัย มองมาที่นบอย่างประหลาดใจ
ก่อนนางนุ้ยร้านซักรีด มันเป็นคนไปพบศพเป็นคนแรกนี่นะ มันเอาเสื้อผ้าที่ซักรีดแล้วไปส่ง มันเล่าว่าเรียกอยู่หน้าบ้านตั้งนาน กดกริ่งเรียกก็ไม่มีใครออกมาเปิดประตูเสียที แต่มันเห็นประตูบ้านปิดไม่สนิท มันก็เลยสงสัย เลยเปิดเข้าไปดูข้างในบ้าน
แม่ทำหน้าเสียวสยองก่อนเล่าต่อ
เจออ้อยมันโดนฆ่าตายอยู่ในบ้าน ตำรวจเขาว่าน่าจะตายมาแล้วตั้งแต่ก่อนเที่ยงคืน ส่วนไอ้ผัวพอฆ่าเมียเสร็จ ก็ขับรถหนีไปเลย ตำรวจกำลังตามล่าตัวอยู่ เพราะมีหลักฐานเป็นกล้องวงจรปิดหน้าบ้านที่จับภาพตอนหนีเอาไว้ได้
นบฟังแม่เล่าด้วยอาการตะลึงลานชาว่าไปตั้งแต่หัวจดเท้า ไม่จริง เมื่อคืนนี้อ้อยนอนอยู่ในห้องกับนบทั้งคืน นบกำลังจะช่วยพาเธอหนีไปต่างหาก นบส่งเสียงร้องออกมาไม่เป็นภาษามนุษย์ ก่อนสมองลั่นดังเปียะ สติขาดผึงลงทันใด ก็จบไปแล้วนะครับ ฝากติดตามและเป็นกำลังใจ ให้กับช่องไพรพยัคฆ์ สาม ดีด้วยนะครับ